มาเลยค่ะเพื่อนๆผัดไทยปูค่ะ
ผัดไทยปู
ผัดไทยปู ครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวมาแล้วครับเที่ยวไปไม่กลับบ้าน การเดินทาง ครั้งนี้เราจะไปอยุธยาผมแกล้งยืนอย่างเงี้ยเสื้อผมแดงกับน้องแดงนี่เข้ากันดี ก็เลยมาแวะ เตรียมเนื้อเตรียมตัวในปั๊ม เข้าห้องน้ำห้องท่า ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศกทมที่ครึ้มๆนะเมื่อคืนก็ฝนตกหนัก ไปครับ ครูตั๊กหาร้านอาหารไว้แล้ว บอกว่า อะไรอ่ะจะไปกินหอยทอดผัดไทย พี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูตั๊กสวัสดีครับไปขึ้นรถกันครับ สวัสดีจ้ะ
ค่ะ
มาอยู่ในถนนเส้นพรานนกกาญจนาภิเษกครับ มาหาซื้อแมสด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะต้องวนกลับรถ ไปเส้น345 346ไปทางอยุธยา เปิดภาพ ถนนพรานนกกาญจนาภิเษกให้เพื่อนๆดู ว่าเขายังขายผลไม้ทุเรียนเริ่มออกแล้วฮะ อันนี้ครูตั๊กก็เริ่มสอดสายตาหาทุเรียน บอกวันนั้นบอกว่าจะลดความอ้วน พอบอกตอนกลางคืนตกเย็นอีกวันหนึ่งหอบทุเรียนมาเป็นลูกเลย ไหนสวยยัง ดูสิ สวยยัง
สวยแล้ว
พี่โดแม่สวยยัง
ครับ
สวยครับ
พี่ดู
ไหนวันนี้จะพาไปที่ไหนเนี่ยร้านอะไรเนี่ย
บ้านผัดไทยอยุธยาค่ะ
บ้านผัดไทยเหรอ เขาขายผัดไทยขายหอยทอด
ผัดไทยหอยทอด อาหารตามสั่งหลากหลายเมนู มีร้านกาแฟเบ็ดเสร็จ ที่ร้านเขา
บรรยากาศดีหรือไง
บรรยากาศดีอาหารไม่แพง ไปทานกันค่ะ
ขับรถก่อนครับ เพื่อนครับเรามาถึงแล้วฮะ อยู่ที่ หัวรอ อยุธยาฮะ มาที่ร้านบ้านผัดไทยอยุธยาด้านหลังเขาเป็น ถนนเลียบทางรถไฟอะไปอยุธยา ครับร้านเขาอยู่นี่ ที่ครูตั๊ก บอกว่าน่าทานมาก เขาชื่อว่าบ้านผัดไทยอยุธยาเนาะ Coffee and Bakery เปิดทุกวัน นะ ครูตั๊กไปเดี๋ยวถามเขาหน่อยนะว่าจอดอย่างนี้โอเคไหม เพื่อ เขา จะได้เรียกเราได้ ไปครับ ได้ครับเดี๋ยวจดให้
ผม
ครับ บรรยากาศร้านเขาก็เป็น ห้องแอร์นะฮะเพื่อนๆมีเบเกอรี่ด้วยอะไรด้วย ลูกค้าเยอะ
เอ้ย
มาดู เมนูเข้ากัน
อืม อืม
ถ้าเพื่อนๆสนใจตรงไหนก็ ใช้แคปหน้าจอดูนะฮะ
แก้มเหลือง
นี่ ร้านเขาก็ตกแต่งแบบ น่ารักน่ารักครับเพื่อนๆครับ เจ้าของคงชอบเสียงเพลงนะมีอัลบั้มอะไรต่างๆ
ไป
สั่งกับข้าวไป 3-4 อย่างเนาะแต่เน้นครูตั๊กสั่งอะไรนะผัดไทยอะไร ผัดไทย
ไทยแล้วก็หอยนางรมทอด
หอยนางรม
ของโดโด้สั่งอส่วน
อ๋อสวย
ก็ส่วน
เมนูข้าวเข้าไปเอากะเพราปลาหมึกไข่ดาวครับ สั่งมาดู
ใครสั่ง
สั่งกะเพราปลาหมึกไข่ดาว มาเป็นอย่างแรกอันนี้ของใครของครูตั๊ก
ของแม่
ผัดไทยปูเมื่อกี้ดูเมนูครูตั๊กบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยแพงใช่ไหม
อืม
อย่างนี้ ผัดไทยปูนี่เท่าไหร่ไม่รู้
80บาท
รถโต
80 บาท มาพร้อมเครื่องเคียงฮะ
ถ้ากดละเยอะ
อ๋อเขาสะอาดนะจับจานนี่อุ่นๆเลยนะ เพราะว่าจานเขา
จานแบบร้อนเขาอบร้อน
เขาอบร้อนมา ยกโชว์หน่อยดิ
ขอหน่อย
ทานด้วยกันนะเพื่อนๆผัดไทยปู
อะไรโป
ผัดไทยปู
โป
โอเค สั่งเมนูข้าวมาด้วย กะเพราปลาหมึก
ขอบจานโตโต
กะเพราปลาหมึก แล้วก็ มีไข่ดาวด้วย พร้อมน้ำปลามาพร้อม จ้อปู คุณตั๊กบอก80 บาทเหรอเนี่ย
80
ไม่แพงเลย
โอ้ โอ้มันได้ไหม
ของพี่โดโด้ฮะอส่วน น้องขอ อ๋อเดี๋ยวมันมีหอยทอดอีกอย่างหนึ่ง อส่วนพี่โดโด้ พี่โด
เลย
โดทานเลย เอาเลยโดหิว โรยพริกไทยมาหอมฟุ้งเลย
เพื่อนๆมาทานด้วยกัน
ก็มาทานข้าวด้วยกันครับ ไม่ปรุงใช่ไหมชิมก่อนปรุง
ชิมก่อน มาปรุง
ไม่บีบมะนาวเหรอ ครูตั๊กไม่ใช่สายเปรี้ยวฮะ
ตั๊กมายังไงกัน อร่อย รสชาติกลมกล่อม
รสชาติกลมกล่อม ชิม จอปูหน่อยนะ เอาตรงที่มันมีฟองเต้าหู้กรอบๆจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยครับ
ตั้งนั่น
โอเค กรอบ
ออกไป
กรอบอร่อย
ทำอะไร
อาจจะไม่ถึงขนาดแบบเมืองชลนะแต่ว่าก็อร่อยรสชาติดีฮะ มาแล้ว ครบแล้วใช่ไหม ใช่จ้ะ อันนี้อะไรอะน้อง
ไข่หน้าเหลา
เป็นอะไรนะ
ไข่หน้าเหลา
คุณสั่งอะไรไปเนี่ย หอยทอด
หอยทอด
แต่ว่า
หมุนแป้ง
ตรงนี้เขาหอยเขาชุบแป้งมาด้วยนะให้กรอบ
ตัว อืม
ทานด้วยกันครับเพื่อนๆ กะเพราปลาหมึกไข่ดาว
อืม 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 อืม
ถึงครอบข้าวเขาได้เขาใช้ข้าวหอมมะลิ เม็ดสวยเลยครับ
อืมอืมอืม
ข้าวเรียงเม็ดสวย
อืม
ผัดไทยเขาเส้นนิ่มนะ
เส้นนุ่มเลยใช่ไหม แลกกันชิมมาคุณตักบ้าง
ได้
ผัดไทยแบบเส้นนิ่ม
นี้
อร่อย
ชิมผัดไทยเลยนะ ก็ชื่อร้านบ้านผัดไทยก็ต้องชิมผัดไทยนะมีหลายแบบผัดไทยกระเพาะปลาก็มีนะเมื่อกี้
อืม
อร่อยนะ
เราที่ไหนก็ไป
ไม่ต้องปรุง
กะเดี๋ยวกะไป
เลย
พระนคร
กินอะไร ให้ปูเยอะนะ
อืม อืม
ให้ปูมาแบบเต็มๆเลยครับ
อืม
ผัดไทยเส้นจะนิ่ม
ปลา
ตั๊กบอกเส้นนุ่มมาก
หมุน
อะไรนะ
น้ำจิ้มเขาเป็นแบบ ไม่ใช่ซอสพริกนะฮะ เป็นน้ำจิ้ม เหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มไก่ แต่ว่าไม่ใช่น้ำจิ้มไก่ทีเดียว
ปลาปลา
พอแล้วครับ
คลุกข้าวเลย คุณตั๊กต้องชิมอันนี้แล้ว
อร่อยกรอบ
อร่อยไหม ไม่นุ่มเลย
ทานนี้ก่อน ทานนี้ก่อน
อ้าวกลัวไม่กรอบ กลัวช้าเดี๋ยวไม่กรอบ
เรื่อง
เด็ด ลมบัง บัก
ไหนลองกินนะ
อืม
มันเป็นหอยอ่ะ มันเป็นหอยนางรมอ่ะ
เขาแยกหอยนางรมเขาแยกหอยนางรมมาทอดให้กรอบ
โอ้กรอบ อืม
อืม
อืมอร่อยมาก
อืม
อืม
อืมพี่โดชอบแน่นะ อร่อยมาก
มา
ไปอีกตัวไปอีกตัว ไปอีกตัว
ขอชิมหน่อย เป็นหอยนางรมฮะ
อืม
เป็นคำเลย
ชุบแป้ง
อร่อยกรอบมาก อืม
อืม
นะ
กรอบ ของโดหอยนางรมไหม
อืม เอาส่วน
โดเอาส่วนหอยนางรม
อร่อยไหมลูก
ไม่ไหม
อร่อยไหม
นี่เอาได้ไหมคะ
ที่นี่ไม่ต้องปรุงเลยรสชาติเขาอร่อยมาก
อืม เอาส่วนพี่โดเป็นไงชิมไหม อืม อร่อยนุ่ม
จริงเลยยังบอกครับ ต้องคน อืม คิด อืม กด
เป็นห่วงเพราะรถไปจอดต่อท้ายเขา แต่น่าจะเป็นรถเจ้าของร้านนะ เอานี้มาชิม
อืม อืม บุญ อืม
เรียกว่าอะไรนะ
อืม อืม
อ่า
หอย
หอย
คนทำเนาะ
ทอด
หอยทอด
หอยนางรมกรอบ
หอยนางรมกรอบ
ทอดกรอบ
แป้งเขาก็มาแบบกรอบๆนะ
ไม่น่ากิน โอเค
วางมาบนถั่วงอก
อืม อืม
อืม
แกงสีทาน
วางทิ้งไว้ตั้งนานยังกรอบมา น่ากิน
ไม่ต้องไม่เป็นไร ก็ยังอร่อยอันนี้อยู่ ยังอร่อยผัดไทย
เดี๋ยวพ่อเอานี้ให้โดโด้ โดไม่กินถั่วงอก รถไฟมา
รถไฟ ดูแข่งเรือ
อืม ยังไม่มีลูก
ก็ยังไม่ถึง ช่วงเทศกาล
ขอบคุณจ้ะ คุณแม่บอกเอาจานเปล่าให้นะ โอเค
อืม
น้องคะขอจานเปล่า
นอก ไม่ต้องหรอกอันนี้เลย
มันเพิ่มเอา
ไม่เป็นไร
อืม โอเค
จะกินถั่วงอกเลย ตัวนอกถั่วงอกก็อร่อย กรอบดี ก็ทำถั่วงอกดีนะถั่วงอกก็กรอบ
บอ
อืมเก่ง
อร่อยอร่อยทุกอย่างครับเพื่อนๆ
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะ
อืม
เราตักเที่ยงเลยไม่ปรุงนะ
จะไม่เกี่ยว
อร่อยมาก
เอานะ เอานะไป
ขอเพิ่มหอยทอดหน่อยนี่ก็จะกินหอยทอดเลย
หืม
ขอเพิ่มมันนี้อีกจานนึง
เอาเป็นหอยทอดแบบไหนนะ
เอาแบบเดิม น่าค่ะ
ครับ
เอาเมนู
ต้องเก็บไม้เพาะ
อ่า
มาแล้วครับติดใจ เมนูหอยทอดแบบกรอบ อันนี้
ร้อนนะลูกนะคะ
จานที่แล้วเราเป็นหอยนางรม
ชามา
อันนี้ก็เลยสั่งเป็นหอยแมงภู่บ้าง
หอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่โดโด้
หอยแมลงภู่
ชามา โอ้ชามา
โดโด้อะ
คุณแม่
ชามา
ไม่เป็นไร ครับโอเคครับกิน ร้อนนะลูกนะ เก่งพี่โดโด้เก่ง
อืม
โอเคครับ
อืม
อืม
ใช่ป่ะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
จ้ะ
ใช่ป่ะ อืม อืม ใช่ป่ะ
ไหนแม่ขอชิมเลยลูก
อืม
คุณแม่ ชิมบอกรสชาติหน่อย
รสชาติที่ว่าเหมือนกับหอยนั่นไหม แม่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้ มันก็กรอบ
กรอบไหม
กรอบอร่อยเหมือนกัน
แต่เขาไม่ได้แยกตัวหอยขึ้นมาเนาะ
อืม อืม
อืม
อร่อย อร่อยแม่ชิมเฉยๆนะ
โยพอแล้วน้ำจิ้มพอแล้ว
แล้ว
อ่า อร่อย
อืม
ถ้าไม่อร่อยพี่โดไม่กินหรอก
<laughs> ร้อนระวังร้อนแล้วกัน
ไม่อุ่นๆไม่ร้อน
อืม เนาะ
อืม พอแล้วลูกพอ
น้ำจิ้มพอแล้ว
แล้ว อร่อย หอยแมลงภู่เขาก็กรอบ เก่งด้วย
แบ่งกันชิม
อืม
พ่อชิมบ้าง
โอเค
กรอบ
กรอบอร่อย ไม่ผิดหวังอ่ะ นี่คือตักหามานะคะ ร้านนี้ เห็นเขา
อืม
เห็นเพื่อน
แบบพอเขาทอดกรอบแล้วมันไม่อมน้ำมันอ่ะมันก็
โพสต์แล้ว
อืมอืมอืม
ไม่เลี่ยนด้วย
เราชอบ
น้ำจิ้มเขาน่าจะเป็นสูตรของเขาเองด้วยนะ
อร่อย
กลมกล่อมดีอ่ะ ออก เปรี้ยวนำๆนิดนึงมันทำให้กินแล้วไม่เลี่ยนนะ
ของชอบของพี่โดโด้ พอแล้วลูก อืม
อื้อหื บ้านผัดไทยอยุธยา
หัวรอ
หัวรอ เพื่อนๆใครจะมาก็ปักหมุด บ้านผัดไทยผัดไทยเขาไม่มียอยักษ์นะฮะแล้วก็วรรคอยุธยา
อยู่ห้างตรงข้ามกับถนนรถไฟ
ร้านเขามองไปเห็นรางรถไฟอยู่ อร่อยมากอยู่ข้างในอาจจะพูดอะไรไม่ เบาๆ <laughs> เสียงอาจจะเบาๆเนาะเพราะว่า ห้องเขา ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่อยากพูดอะไรรบกวนแขกคนอื่นด้วยเนาะ
อร่อยค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างอร่อย ครูตั๊กชอบเลยผัดไทย
คือหอยทอดและผัดไทยเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ก็คือได้รสชาติที่ดีมาก
ใช่
อร่อย
FC ดูพี่โดโด้กินก็ได้โดยเฉพาะหอยทอด อร่อยนี่ เขาอยู่หัวรอนะฮะเพื่อนๆก็ปักหมุดมาได้เลย search เนี่ยฮะบ้านผัดไทยอยุธยา Coffee and Bakery มาไม่ถูกก็ปักหมุดฮะเพื่อนๆชื่อบ้านผัดไทยอยุธยาเลย งั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับโดบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ